โอเคกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง FANASTV ครับผมวันนี้เราก็จะมาพาเที่ยวญี่ปุ่นครับผมนะใช่ วันนี้พาเที่ยวญี่ปุ่นครับผมนะ ในแบบนี้เลยนะครับผม ผมบอกว่าภาพมันสวยมากครับผมนะแล้วถ้าอยากจะเพิ่มความสวยผมมีวิธีอยู่นะ วันนี้เราจะมาสำรวจแมปครับผมนะซึ่งผมอยากสำรวจที่แรกไง รถไฟใต้ดินมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ก็จะมีของแบบนี้ครับผมอันนี้เข้าไม่ได้นะเหมือนยังทำไม่เสร็จ แล้วก็มีพื้นที่ยังเข้าไม่ได้บางส่วนครับผมนะน่าจะยังทำไม่เสร็จมั้ง แล้วกำแบบมันภาพสวยครับผมนะ แค่นี้ทุกคนคิดว่าเป็นรถไฟอะครับผมว่าไม่ใช่อ่ะ มันต้องดูดีกว่านี้ใช่ปะล่ะ ท่านผู้ชมก็รู้ว่าช่องเราคือช่องเน้นอะไร เน้นภาพสวยครับผมนี่ เห็นไหมสวยปะล่ะ มาครับผมนะสวยไหมครับสวยไหมครับผมนะนี่ผม ไปสรรหาเลือกมานี่มันสวยนะผมว่าดูดีดูดี แบบ ยังเป็นแบบอันนี้อยู่เลยอ่ะนี่ครับผมนะเรามาสำรวจกัน ตอนนี้ก็คือขึ้น ทางแบบทางนี้ครับผมนะอุ้ยดูดี คือถ้าสมมติมันดูเนียนมากเลยแล้วแบบภาพมันดูเนียนมาก คือถ้าเอามาเล่นกันเนี่ยคือดูชัดแจ๋วอะว่ามันแบบเนี่ยพื้นเงาอะไรเงี้ยมันดูสวยครับผมนะผมเลยไปหาสรรหาเรียกมา แล้วก็คลิปนี้ทำไมถึงมาเล่น Roblox ไม่เล่น Minecraft เหรอครับผม ก็ ขี้เกียจครับผมนะผมไปฟาร์มหลังไมค์มาอยู่ผมไปแอบฟาร์มหลังไมค์มาด้วย Minecraft วันนี้ เพราะว่า Roblox มันกัดง่ายมันก็กัดอะไรเยอะใช่ไหม วันนี้เรานี่ครับผมวันนี้เราจะไป หาอะไรกินครับผมนี่มีอะไรกินด้วย ขอปิด ReShade แป๊บนึง คือใช้ ReShade ก็ปิดนะครับผมนะ นี่ไหมปิดเลยทุกคนจะได้เห็นเหมือนกัน ว่ามันดูสวยมากครับผมนะโอเคนี่ ซื้อไปแล้วครับผมนะแล้วถ้าใครซื้อมาใครมันก็มีคนสงสัยแหละว่าเราจะเอาของที่เราซื้อมาจากไหนนี่กระเป๋ากดที่กระเป๋าครับผมนะนี่ที่จริงผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแหละผมซื้อมานานแล้วแค่มีโอกาสมารีวิว สวยนะผมว่าเนี่ย คือซื้อมานานแล้วแค่มีโอกาสรีวิวครับผมนะโอเคอันนี้ก็เป็น รถไฟฟ้าครับผมนะ มันเป็นทางรถไฟ ไม่ใช่ไฟฟ้าดิรถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดิน แล้วก็มีทางให้เราทางนี้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น warp ครับผมนะเราสามารถ warp ได้ แต่เราจะไม่ warp ครับผมนะเราจะสำรวจที่อื่นด้วย มีหนังมีอะไรครับผมนะมันดูเจ๋งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปขึ้นด้านบนก่อนครับผมขึ้นด้านบนก่อนที่จริงผมมีรถได้แหละแต่ยังไม่ใช้ผมจะพาทุกคนสำรวจดูก่อนแล้วก็นี้ดูท้องฟ้าคือแบบมันท้องฟ้ามันสวยจริง ท้องฟ้าสมจริงมากครับผมนะนี่ให้ดูอะไรนี่เนี่ยอันนี้ดูดีผมชอบอันนี้สุดแล้ว ใส่แล้วมันเข้ากันได้ครับผมเหมือนฝนตกอะแบบเหมือนในเรื่องเหมือนในอนิเมะเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้อะไรอะตัวอะไรเนี่ย ตัวเล็ก เฮ้ยน่ารักน่ารัก ตัวเล็กน่ารัก แล้วเรามาดูร้านนี้ครับผมนะ เราสำรวจตรงนู้นแล้วใช่ไหมสำรวจแล้วเราค่อยมาสำรวจ เรามาสำรวจครับผมนะมาสำรวจก่อน ยังไงดีอะเอาสำรวจร้านนี้ก่อนก็ได้ นี่เข้ามาด้านในได้ครับผมแล้วก็จะมี ที่อื้อ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายขายด้วย ยังไม่ซื้อขอปิดก่อน คือใครเล่น ReShade จะรู้สึกงงนิดนึงครับผมนะมันปรับอะไรยากนี่ เขามีพวกของขายด้วยซึ่งผมไม่ซื้อนี่ถ้าใครซื้อแถวนี้เอา มาซื้อแถวนี้ได้ครับผมนะมีอะไรให้ซื้อเยอะแยะแล้วก็มานั่งได้ครับผมนะสามารถ roleplay ได้แบบนี้เป็นแบบแนว roleplay คือเป็น roleplay ที่เสียเงินแล้วคุ้มอ่ะ ไม่เหมือนแบบ roleplay แบบบางแบบครับผมอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อสามารถเอาของมาขายได้ สำหรับผู้ขายของทั้งหลายครับผมนะ มีของดีๆอยากจะขายก็ขายได้ครับผมนะในทั่วๆไปเนี่ยก็เอาอย่างนี้โอเค คือถ้าเราจะขายครับผมนะให้กดด้านล่างสุดด้านล่างสุดตรงนี้ร้านนี้กันครับผมนะแล้วก็ไปถังขยะได้ครับมันทิ้งไม่ได้เนาะของ roleplay มันขึ้น มีอะไรเนี่ยมีซิงค์น้ำเปิดปิดได้โอเค แล้วก็ นี่ครับผมนะมีอุ้ยมีนี่ด้วยมีเขาทำผลงานไว้ด้วยมันสวยนะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีตรงนี้เป็นที่เอาไว้แบบส่งของ อย่างเงี้ยส่งของดูดีดูดีดูดีแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ห้องทำงานครับผมนะแล้วก็ตรงนี้โอเคเปิดเนี่ยแล้วนี่ห้องแช่เย็นครับผมนะอุ้ยดูดีนะเนี่ย ห้องแบบนี้เขาทำให้ดูดีพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเราก็ทำแยกเป็น EP อ่ะถ้าไม่งั้นมันไม่ไหวเนี่ยคือสั้นๆไม่ต้องเอายาวมากเดี๋ยวดูกันไม่จบ มาเรามาดูที่นี่กันครับผมนะเป็นอะไรอ่ะ โคด คอร์ดเหรอผมไม่รู้ผมอ่านไม่ค่อยออก <laughs> นี่ มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ผมยังไม่ค่อยชินอ่ะมาดูแบบปกติ มีเสื้อผ้าครับผมนะสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะร้านสำหรับผู้หญิงครับผมนะผู้ชายแทบไม่มีเลย ผู้ชายน่าจะมีอยู่นะน่าจะเป็นชุดแบบ คล้ายๆแบบเนี้ยได้อยู่คือชุดมันสวยครับผมนะบางชุดก็ดี ในชุดสำหรับผู้ชายผมนะจะมีด้วยเป็นการแยกอ่ะ ขอเอาช่องแชทออกครับเขามีการแยกครับผมนะทำให้ดูดีครับผมนะ แล้วก็นี่มันแบบเป็นน่าจะเป็นของ โชว์เฉยๆครับเป็นของโชว์ และนี่ตู้โชว์ครับผมนะอุ้ยสวยสวยตู้โชว์สวย คือมันสวยมากครับผมแล้วก็มีแว่น สามารถใส่ได้ครับผมแล้วผมใส่ผมสามารถแบบซื้อมาใส่ได้แต่ที่จริงมาใส่ไม่ได้เป็นแค่โมเดล แล้วก็จะมี เสื้อกางเกงครับผมนี่เสื้อกางเกง เปิดประตูด้วยนี่คืออะไรซื้อของพวกพัดลมพัดลมนี่ผมก็ซื้อจากร้านนี่แหละพวกกระเป๋าเนี่ยเป็นของตกแต่ง ไว้ถือเล่นครับผมนะ ถ้าเราใส่ roleplay ผมว่ามันดีนะเว้ยแบบเนี้ยควรจะเป็นแบบ roleplay ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้สำหรับผมนะ มันมีทางนี้ด้วยมันเป็นทางแบบส่งของ คือถ้าพูดถึงแบบ roleplay ผมให้แบบนี้เลยอะเพราะแบบมันดูสวยจริง เอาเขาจัดแสงเป็นอยู่นะเขาสร้างจัดแสงเป็นอยู่นะแล้วก็จะมีอันนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบร้านเสื้อผ้าครับผมนะดูดีเหมือนกัน เพราะว่าสาเหตุที่เขาอาจจะทำให้แสงไม่ค่อยดูดีหรือเขาอาจจะไม่ค่อยจัดแสงก็น่าจะเป็นเพราะว่ากราฟิก มันกับเข้าไปแล้วรู้สึกมันดูมีเงาอ่ะมันสวย คือเขาอาจจะมีแหละแต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรขนาดนั้นเขาอาจจะแบบเอาเงาบางส่วนออก เพื่อไม่ให้มันแหลกอะไรเกินไปครับผมนะเอ้ยเขาทำดีนะเขา optimize ดี ไอทางด่วนเนี่ยเราจะไปสำรวจทีหลังก็จะสำรวจเมืองก่อนไหนเงินจะได้แบบโย AFK ไปเรื่อยๆก็จะได้เงินครับผมนะเอ้ยตรงนี้ก็สวยดี แล้วมาคุยได้ครับผมนะเหมือน แบบเราเหงามาคุยกับเพื่อนได้ครับผมนะแบบโทรหาแต่ความจริงโทรไม่ได้เป็นแค่โมเดลเหมือนเดิม แบบมันดูสวยครับผมนะหรือถ้าอยากให้สวยกว่านี้ก็ คือผมพยายามไม่เปิด ReShade นะเพื่อไม่ให้แบบ คนดูแบบ เวียนหัวอันนี้ก็โอเคละเปิดแค่นี้พอมันก็เปิดสูงไปขนาดนั้นอีก แล้วก็มาซื้อรถแถวๆนี้ได้ครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้รถแบบเดินทางอย่างงู้นอย่างนี้ได้ครับผมนะ เราเริ่มต้นผมแนะนำให้ AFK ก่อนครับผมนะ อุ้ยมีรถแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ยผมรู้ เขาแยกรถแล้วนี่หว่าแยกรถสปอร์ตแยกรถเขาทำดีนะเว้ยตอนนี้ คือสำหรับใครที่อยากซื้อรถมาดูเอาครับผมนะ ถ้าเป็นรถผมคันแรกผมเป็นมอไซค์ เนี่ยผมว่าแล้วเขาก็มีรถคันใหม่มาด้วยครับผมนะเอ้ยดูดีดูดี ดูดีมากครับผมนะบอกเลยสายแบบชอบซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากให้รถมันกระจุยกระจายเหมือน แบบบาง map ครับผมนะก็สามารถมาดูจากแบบนี้เพราะแบบนี้เขาแยกรถให้เลยสปอร์ตอะไรเงี้ยได้หมดเลย แต่มันสวยเกินเหตุอันนี้นี่ขนาดไม่ได้เปิด ReShade นะเนี่ย คือแบบเขาสวยครับผมนะคือมันสวยอยู่แล้ว อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ อ๋อ ร้านโทรศัพท์ เจ๋งเจ๋งเจ๋งร้านโทรศัพท์เจ๋งมาเปิด ReShade โอเค เป็นร้านโทรศัพท์ครับผมนะก็จะมี <laughs> ขอไม่อ่านแล้วกัน แต่ร้านเขาทำดีอยู่นะเขาพยายามแบบไม่ให้เขาสร้างโทรศัพท์ตัวเองมาหมดนะอุ้ยดูเจ๋งนะดูดิ มันดูดีครับผมนะมันดูดีมากๆมีหูฟังด้วยโอ้โห มีที่ให้ลองโทรศัพท์ด้วยเออดูดีดูดี ถ้าใครที่แบบอยากได้ภาพสวยก็ลง ReShade ครับผมนะจะได้ดูดีขนาดนี้ครับผมนะอุ้ยมันดูดีเกินนะเพราะว่ามันดูดีเกินเหตุอะ คือทางนี้แล้วกัน มาดู อันนี้เหมือนจะเป็นสถานีตำรวจหรือเป็นสำนักงานนี่แหละอ๋อใช่สำนักงานใช่สำนักงานตรงนี้ นั่นแหละที่ผมพูดถึงเนี่ยผมกำลังบ่นเลยเจอละ อุ้ยสวยนะถ้าเปิด ReShade สวยมากเลยนะ คือใครที่แบบเป็นสายแบบอยากได้ภาพสวยก็ลองมาดูครับผมนะเปิด ReShade ด้วยจะสวยกว่าเดิมอีก โอ้โหแล้วสวยมากจริงๆนะครับนี่คือห้องเซิร์ฟเวอร์ ดูสวยมาก คือมีอะไรทำหลายอย่างครับแต่ว่าบางอย่างก็ทำไม่ได้นะคือเหมือนบางอย่างเขาไม่ได้เก็บรายละเอียด แค่นี้ผมว่าก็สวยนะมันก็เก็บรายละเอียดขนาดนั้นก็ได้เขาสร้างแค่นี้ก็สวยแล้ว เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ของ OSS แต่ว่าเป็นสำนักของตำรวจเหรอสำนักงานตำรวจเหรอ น่าจะเป็นสำนักงานตำรวจครับผมนะ โอเค ไปลุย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 ต่อลุยต่อ โอ้สวยสวยมากเอ้ยตัวนี้สวยเงาเงาออกมาดูดี เป็นห้องของหัวหน้าใหญ่ อ๋อผมโอเค เป็นห้องสำนักงานของหัวหน้าใหญ่ครับผมนะแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์มากมาย ถ้าใครอยากดูทุกคน กับ ถ้าใครมาอยู่นะเขาจะมองไม่เห็นว่าเราอยู่ในนี้ครับผมนะคือเราวันจริงอยู่ในนี้แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดู กดชิปแล้วก็กดพีครับผมนะคุณจะเห็นแบบนี้ อู้ สวยมากคนดูดิโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยของตลาดแล้วเขาทำอะไรกันแอบดูดิ คือเราสายถ่ายรูปอะโอเคเลยสายถ่ายรูปชอบ คือแอบสามารถแอบสองคนได้ครับผมนะแล้วก็สามารถสำรวจเดินเล่นอะไรได้ตามปกติเลย คือมันดูดีเกินอ่ะมันดูดีกว่า map บาง map อ่ะสามารถรู้ดูได้ว่าเขาทำอะไรกันมีสำนักงานอะไรแถวๆนี้ไหม สำหรับใครที่ไม่อยากเดินเล่นก็สามารถนี้ครับผมนะสามารถถ่ายรูปอะไรได้ด้วยนะแบบบอกเลยว่าโคตรสวย คือแบบผู้เสีย Robux แค่25 โลอ่ะ คุณสามารถมาเล่นแบบภาพสวยๆแบบนี้ได้แล้วก็ อ่ะผมปิด ReShade ฮะ คือเล่นได้ทั้งแบบภาพสวยทั้งแบบอันนี้แหละ คือคุณยอมเสียโลอ่ะมันได้แบบสวยๆแบบนี้อันนี้ปิด ReShade แล้วยังสวยอยู่เลยอ่ะ มันดูสวยอยู่อะของมันอยู่แล้วครับผมนะคือปิด ReShade มันก็สวยอ่ะ ปิดเปิดมันก็สวยเท่าเดิมอ่ะ คือยังไงดีอ่ะมันดูดีเกินเหตุอ่ะมีคนมาด้วย นี่คือด้านล่างครับผมนะ ขึ้นมาด้านล่างผมจะสำรวจ อันนี้ผมมาแล้วนี่ก็คือแบบเป็นสำนักงานไม่ใช่สำนักเป็นสำนักงานปกติไม่ใช่สำนักงานตำรวจเลยไม่ใช่ เป็นสำนักงานปกติเลยไปเดี๋ยว คือผมว่าผมจะทำให้ EP นี้สั้นหน่อยครับผมนะก็เราสำรวจสำนักงานตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวในเมืองตรงนี้เราสำรวจทีหลังครับผมนะเราจะไปสำรวจเลยเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็ดิผมมาที่เสกรถแล้ว ผมมาที่เสกรถแล้วครับผมนะนี่เสกรถ โอเคครับผมนะเอ้ยแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวมาแป๊บนึงครับผมนะก็ขอเวลาตัดคลิปแป๊บนึงโอเคครับผมนะกลับมาแล้วมาเรามาเสกรถนี่คือรถที่ผมซื้อมา2คันครับผมนะ ใช่ผมซื้อมา2คันซึ่งมี GTR แล้วก็มีรถคันนี้อีกคันนึง ถ้าเป็น GTR แล้วมัน GTR ผมอยู่ไหน นี่ GTR ผมเพิ่งแต่งสีใหม่ๆเลยเป็นสีขาวผมชอบสีขาว ทุกคนสามารถแบบหาเงินซื้อรถด้วยการ AFK หรือถ้าใครไปใส่เติมหน่อยแบบเติมเยอะๆก็มาเติมแบบนี้ซื้อรถได้ครับผมนะอาจจะได้รถที่ดีกว่า คือแบบนี้ AFK ก็ได้รถแล้วอ่ะมันก็ทำอะไรเยอะอุ้ยก็แบบภาพสวยขึ้นผมเพิ่งสังเกต ที่จริงตอนแรกภาพไม่ได้สวยเท่านี้นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้คือตอนแรกภาพมันจะกากกว่านี้มากๆแต่ตอนนี้เขาทำภาพสวยขึ้นแล้วครับนะมาเรามาดูสำรวจที่นี่กันครับผมนะ เรามาสำรวจที่นี่กันครับผมนะเรามาสำรวจกัน เข้ามาสำรวจได้เลยนะครับผม เป็นไรอ่ะ เราเดินไม่ได้ทุกคน โอ้โห แสบนะรถ ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นสถานีตำรวจโพลิสแฮะ เรามาสำรวจสถานีตำรวจกันทุกคน สถานีก็เข้าไม่ได้แฮะเราสำรวจที่อื่นกันเถอะ สถานีตำรวจเราสำรวจกันให้ครบครับผมนะ แล้วก็สถานีตำรวจผมจำได้ว่ามันใหญ่มากคือผมอาจจะสำรวจให้ไม่หมดผมจะสำรวจที่สำคัญสำคัญให้ เนี่ยตรงนี้ครับผมนะมันใหญ่มากใครไม่รู้ผมลงไปให้ดู ผมจะสำรวจไม่ครบนะครับผมเพราะว่ามันเยอะแล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวนี่อุ้ยสวยอยู่แล้วมันก็เปิดรีเช็ค คือผมว่ามันไม่ใช่สถานีตำรวจอะมันกลายเป็นองค์กรเลยอะ มีขังโจรได้แบบ ขังโจรแบบ ขังแบบยังไงอะพูดไม่ถูกนะแต่ขังได้ครับผมนะ เอาไว้เล่น roleplay ได้เหมือนกันสถานีตำรวจคือใหญ่แบบใหญ่มากตำรวจครับผมนะสถานีตำรวจหมดเลย แต่ก็สำรวจทั้งหมดครับผมนะนี่คนนี้สำคัญมากคือแผนที่ คือเข้าแผนที่มาเลยอ่ะ แล้วมันดูเท่มากดูดิ สำหรับเด็กเบียวนะอยากจะได้เด็กอยากจะเป็นเด็กเบียวมาเล่นแบบนี้แล้วคนเรามาถ่ายภาพได้ครับผมนะคือมันสวยจริง ครับเป็นอันนี้ ReShade ดิแล้วใครใช้ ReShade สมจริงเนี่ยนี่อันนี้เลย อุ้ยรูปแบบดีเบียวแหละแบบรูปเบียวๆอ่ะเท่ๆเลยคุณจะดูเบียวทันทีเลยในสายตา ของผมก็คุณจะดูเบียวมากๆแบบเบียวมากๆโคตรเท่อะ เด็กเบียวที่ชอบเด็กเบียวชอบ แล้วตอนนี้สมจริงสวยๆได้เลยคือมันเหมาะนะตรงนี้ควรใช้ ReShade คือแป๊บนึง โอเคมา นี่เป็นห้องนั่นเป็นห้องสำนักงานของหัวหน้า เป็นสำนักงานใหญ่ๆหน่อย คือมันดูใหญ่มากครับผมนะผมขอไป ReShade แป๊บนึงผมกลัวทุกคนลายตา ปิดอายมันดูสวยอยู่แล้วมันดูสวยของมันอยู่แล้วไงคือถ้าเพิ่มแบบใช้ ReShade เพิ่มอ่ะ มันจะดูโคตรสวยกว่านี้อีกอ่ะคือเนี่ยไม่ใช่ ReShade ยังดูสวยเลยอ่ะ ผมก็เลยลง ReShade มาเพิ่มเพื่อความสวยครับผมนะ เพื่อมารีวิวโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีรถตำรวจครับผมนะเป็นรถตำรวจแบบ รถตำรวจญี่ปุ่นมั้งมันก็เป็นรถตำรวจแบบไหนสักที่นี่แหละ แล้วก็มีตัวนี้ของตำรวจซื้ออาวุธตำรวจได้มีลูกซองมีปืน ไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้ครับผมนะเป็นของเล่นปลอมๆหมดเลย เขาทำมาปลอมๆครับผมนะน่าจะใช้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นโรงแรมใช่ปะถ้าจำผิดตรงนี้เป็นโรงแรม ตรงนี้เป็นโรงแรมใช่ไหมเอ่ย เป็นแบบเป็นวิทยาลัยอ่ะเป็นวิทยาลัยมั้งคล้ายๆคล้ายๆ เป็นมหาวิทยาลัยหรือเปล่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นสำนักงานเหมือนเดิมนี่แหละ น่าจะเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่เขาทำมาดูสวยนะดูดิ อะไรอ่ะ สำรวจไปที่จริงลิฟต์มันนั้นน่าจะก็เปิดได้นะว่าถ้ามันควรจะเปิดได้แต่น่าจะเปิดไม่ได้เพราะยังไม่ได้ทำ คือนะเขาน่าจะกำลังจะทำอยู่แหละแต่ว่ารออัปเดตครับผมนะเขาไม่ได้อัปเดตบ่อย แบบญี่ปุ่นนะทำไงได้กูรถผมไปนู่นรถผมไปไหนของเขาว่านะ รถไหลด้วยเพิ่งรู้โอ้โหสมจริงจัง ทำเยอะ คือมันมีโรงแรมเนาะคือโรงแรมผมขอไม่ไปแล้วกันเพราะโรงแรมมันเยอะมากคือคนสามารถเลือกได้อะ ในเมืองก็มีอย่างที่เมืองพวกนี้ก็มี <coughs> ผมจะสำรวจที่ผมพอรีวิวได้ อันนี้เป็นสถานีดับเพลิงใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ใช่สถานีดับเพลิง ไม่ใช่ดิอ๋อใช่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 สถานีดับเพลิงใช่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  แล้วก็มีประตูปิดเปิดด้วยครับผมนะคือสำหรับสาย roleplay โดยเฉพาะเลยอะ โรงแรมเยอะๆแถวๆนี้โรงแรมเยอะ ตรงนี้เพิ่งเคยเห็นมีปั๊มน้ำมันด้วยเหรอ อันนี้เพิ่งเคยเห็นจริงๆผมไม่เคยมาสำรวจแถวๆนี้เลย นี่มันดูสวยมีปั๊มน้ำมันด้วยเอ้ย ผมจะซื้อไป มีร้านสะดวกซื้อซะด้วยครับท่านผู้ชมเรามาสำรวจกันเถิด อ๋อเป็นร้านสำหรับพวกอะไรอะไรครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มีอะไร โหไม้ถูพื้นซื้อได้เลยครับแล้วก็มีขายของได้ผมไม่ขายอ่ะ ผมซื้ออะไรผมจะไม่ขายครับผมนะเป็นของที่ผมรักมากๆแต่ละอย่างผมซื้อมา สำรวจเล่นๆ ยิ่งเล่นมันยิ่งเล่นแล้วยิ่งง่วงนอนครับผมนะครับสำหรับใครที่นอนไวอ่ะไม่ดีอ่ะเพราะสำหรับแหลกมากๆผมยังจะเล่นเลยอ่ะ ผมจะเล่นต่อแบบ roleplay อ่ะแหลกขนาดไหนผมก็เล่นอ่ะมันสวย คือคุณเสียโลอ่ะคุณได้แบบคุณภาพมากเลยนะแล้วอัปเดตบ่อยด้วย แล้วก็นี่คือโรงพยาบาลครับผมนะเรามาสำรวจโรงพยาบาลกัน นี่คือชั้นหนึ่งครับผมนะเป็นชั้นหนึ่ง บางที่สำรวจไม่ได้เราดูพื้นที่นี้สำรวจไม่ได้เปิดมันไม่ได้ แบบสำหรับสายอยากเป็นหมอ roleplay อะไรเงี้ยอันนี้ห้องไหน ห้องสำหรับหมอโดยเฉพาะเลยมา คือตรงเนี้ยผมจะบอกไงดีอ่ะ <coughs> นี่ไม่ได้เปิด ReShade นะท่านผู้ชมดู คือประตูเขาจะโปร่งใสครับนะประตูโปร่งใสถ้าผมเปิด ReShade เป็นไง ประตูโปร่งใสเหมือนเดิมและแถมมองชัดกว่าเดิมด้วยโอ้โห มาดูในลิฟต์กันมาดูในลิฟต์กันไปเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ คนดูโรงพยาบาลครับผมนะมีโรงพยาบาลตัวนี้ยังไม่ได้ทำตัวเนี้ยคือเขาน่าจะเก็บรายละเอียดบางส่วนเขาไม่ได้เก็บเยอะ ถ้าเขาเก็บเยอะกว่านี้น่าจะเป็นที่ภาพสวยที่สุดใน Roblox ก็สวยมากๆอันนี้คืออะไร โอ้โหสวยจริงๆอ่ะ ผมว่ายังตะลึงอ่ะแล้วก็แบบมีสำหรับคนไข้ด้วยนะแบบคนไข้กำลังนอนอะไรเงี้ยแบบก่อนผ่าตัด เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาดูห้องผ่าตัดครับผมนะห้องผ่าตัด อีดูดีอ่ะมันดูดีมันดูสวย ตอนแรกภาพมันจะสวยเท่านี้นะภาพมันจะดูแบบเป็นภาพเรือแบบคลาสสิกนิดนึงก็หมดนะมันไม่ได้สวยเท่านี้เลยสมัยก่อนผมเล่นอ่ะ แต่เขาอัปเดตบางส่วนแล้วเขาทำดีขึ้นครับผมนะสวยขึ้น นี่มาดู คนไข้นอนก่อนคนไข้นอนได้แล้วก็มานอนให้เขา รักษาให้ คือมันดูดีแล้วนะแบบ ทำกลัวคนไข้อะไรเงี้ยได้ จะปรับอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเนาะแบบจะปรับอะไรไม่ได้อยากให้ปรับได้แล้วก็จะมีห้องนี่อันนี้ด้วยสำหรับ แบบเข้าเนี่ยคืออย่าเอาอย่ามีของที่เป็นโลหะเข้าไปแล้วกัน คือมันเยอะจริงๆอะผมสำหรับไม่ไหวโอเคครับผมนะไว้เจอ EP หน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผมนะ ไว้เจอกัน Goodbye